มีสุขพี่น้องป้องปายสุขคู่สุขคนเนาะครับ วันนี้จะพามาเที่ยวมาชมมาอัปเดตคอกหมูป่าบ้านๆของยายดอกเนาะ ตรงนี้ว่าเป็นยังไงแล้ว ความคืบหน้าที่เพิ่น เลี้ยงเป็นมือใหม่ในการมาเลี้ยงหมูป่าเนี่ยรูปลักษณะสวยงาม เนี่ยพร้อมที่จะคลอดลูกในเดือนหน้าแล้วเนาะเนี่ย อ้วนท้วนสมบูรณ์ รูปลักษณะสวยงาม ตรงนี้เป็นแม่พันธุ์ชั้นดีเลยตัวใหญ่ เนี่ยเราจะมาลุ้นกันในเดือนหน้าเนาะในวันที่15เนี่ยอีกเจ้าตัวนั้นก็ท้องพร้อมกันเลย เนี่ยก็จะคลอดพร้อมกันเลยเนาะสองตัวเลย เนี่ยวันนี้ก็จะพามาอัปเดตหมูป่าของยายดอกเป็นมือใหม่ เนี่ยเพิ่นก็จะเห็นทุนเห็นกำไรเร็วอยู่ในเดือนหน้าว่ามันจะเป็นจังได มาเบิ่งมาชมกับยายดอกกันเนี่ย หมูป่าของยายดอกเนี่ยแม่พันธุ์สองตัว เป็นหยัง ถึง หันมาเลี้ยงคือบ่ไปเลี้ยงคอกปูน ตรงนี้ก็คือสัญชาตญาณของหมูป่าที่ยายดอกเลี้ยงเนี่ยคือเป็นเพิ่นมักดุดมักขี้อ่ะขี้ดอกขี้ดินเนี่ยเราจะเลี้ยงแบบกึ่งธรรมชาติ ต่อไปเราก็จะเพิ่นคลอดนี่ก็จะขยับขยายไปอีกเนาะเบิ่งแน่ที่เราก็มีทีนี้ พอนั้นเราก็จะทำคอกต่อเติมไปอีก เนี่ย มันจะเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวเนาะ ต้องมาลุ้นกันว่ามันจะเป็นจริงเหมือนที่ คุยหรือเปล่าเนาะว่าถ้าเรามีแม่พันธุ์สองตัวนี่เราขยับขยาย ทีนี้เราก็จะแบ่งสายพันธุ์เก็บลูกเพิ่นไว้เนาะเป็นตัวเมีย เราไม่ต้องไปดิ้นรนไปหาแม่พันธุ์เนาะมา ในตรงนี้ เราจะสร้างแม่พันธุ์เราขึ้นมาเอง เนี่ยตรงนี้คือการเลี้ยงหมูป่าเนี่ย ทับหมูป่าแต่ละทับที่เรา คัดสรร มาไว้ มันจะเป็นเงินทุนหมุนเวียนพี่น้อง ตัวนี้คลอดตัวนี้ก็จะ เลี้ยงลูกให้ตัวโตแบบเนี้ย เนี่ย ตรงนี้เราก็จะแบ่งให้พี่น้องเกษตรกรยายดอกเพิ่นบอกเนาะเราก็จะทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หนุ่มสาวไว้พร้อมเนาะเนี่ยเราก็จะขยายไปเรื่อยๆนี่ในการเลี้ยงหมูป่าเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงาม ที่ยายดอกเพิ่นก็สนใจเนาะในการเลี้ยงหมูป่าเบิ่งแน่แม่พันธุ์ของยายดอก แต่ละตัวแต่ละตัว กินเก่งอ้วนตะมุตะมิ เนี่ยเพื่อก็จะขยับขยายไปอีกคอกก็คอกบ้านๆเนาะทำลองดูก่อนเนาะแล้วค่อยขยับขยายเหมือนที่คอกที่ เราเคยได้พาไป แต่ต้องเป็นมือใหม่เนาะในการเลี้ยงเราต้องดู แม่พกแม่พันธุ์ เนี่ย คักหลายดีหลายในการเลี้ยงหมูป่าเบิ่งแน่ ตะมุตะมิ กินง่ายอยู่ง่ายใบกอกใบกล้วยนี่เห็นบ่เป็นอาหารเสริม ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงฤดูหนาวต้นหยอกต้นหญ้าเพื่อกระต่าย อันแห้งแล้งเนาะพี่น้องมันบ่ค่อยมีผักมีหญ้าเราก็จะเอาต้นกล้วยให้ก่อน หญ้าได้บอกเนเปียกับปลูกไว้ยายดอกเพิ่นบอกทีนี้เราก็จะไปตัดหญ้ามาให้กินได้ผักตบชะวกชะวาในของโปรดเพิ่นเลย เราเอารถไปจอดไว้แล้วก็คนขึ้นท้ายรถเราที่คนไม่ต้องการเนาะสูตรอาหาร ลดต้นทุนของเรายายดอกเพื่อก็ มีในความคิด เอามาให้หมูเฮากิน อ้วนท้วนสมบูรณ์เนี่ยเพิ่นได้กินละ2 รอบ 3 รอบเนี่ยเห็นไหม หลังจากเราไม่ได้ไปตัดหญ้า เราก็จะให้เพิ่นกินต้นกกต้นกล้วยเนี่ย เป็นอาหารว่างอาหารเสริมเนี่ยสุดปังสุดงามเนี่ยที่ยายดอกเพิ่นก็ อยากหลอกอยากเลี้ยงเนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้าก็จะมาลุ้นกัน ตามมาอัปเดตน้ำยายดอกว่าจะเป็นอย่างไร เบิ่งแล้วชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ช่องยายดอกชาแนลด้วยค่ะเป็นขวัญกำลังใจเนาะให้มือใหม่ เพิ่นมีกำลังอกกำลังใจในการทำคลิปและอัปเดต คอกหมูป่าของเพิ่นเราจะ อัปเดตให้เบิ่งตลอดเนาะครับในความเป็นมาความเป็นอยู่ของหมูป่าเป็นไหนเลี้ยงง่ายจริงบ่ต้นทุนต่ำจริงบ่เป็นยังไงเดี๋ยวยายดอกเพิ่นก็สิอัปเดตให้เบิ่งเป็น ช่วงๆเนาะครับเนี่ย ในการเลี้ยงหมูป่าคักหลายทับหมูป่าเนี่ยเราจะทำเป็นฟาร์มได้พี่น้องบัดนี้นะยายดอกเพิ่นว่าเพิ่นบ่หยุดนิ่ง ถ้าให้เพิ่นเห็นทุนเห็นกำไร เลี้ยงง่ายขยายพันธุ์ไวโตเร็วกินง่ายอยู่ง่ายเนาะลดต้นทุนเนาะ พิษแตกต่างกับหมูขาวก็จะเป็นอีกแบบนึง ยายดอกว่าแล้วแต่คนที่มักคนที่ชอบเนาะในการเฮ็ดอาชีพอะไรแต่ตรงนี้ ไม่บิ่นเงินน้อยบ่ค่อยวาสนา เนี่ย บ่เลือกงานบ่ยากจนเนี่ยคำคมของยายดอก แบบนี้ยายดอกก็พามาเบิ่งมาชมเรียบร้อยเนาะอัปเดตคอกหมูป่าของยายดอกเรียบร้อยยายดอกจะขออำลาพาจากกันเด้อพี่น้องขออยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนมั่งมีเงินทองร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปเนาะครับพี่น้อง ก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์ช่องยายดอกชาแนลเป็นขวัญกำลังใจเนาะให้ยายดอกได้ทำคลิปต่อๆไปเนาะไปเด้อฮักหลายแพงหลายครับ